ต้องทำคลิปยังไงถึงโดนบริษัทใหญ่ จ้างให้ไปเป็นวิทยากรสอน และจ้างให้ทำคอนเทนต์ให้ ก่อนตอนปีที่แล้วสอนลูกศิษย์ 20 คน นี่คือภาพยังอยู่กับคิวอยู่เลย แล้วเป็นเด็กม.ปลายที่ เพิ่งเข้ากรุงเทพ <laughs> เพิ่งเข้ากรุงเทพ กลัวมาก เขิน พูดไม่เก่ง สอนไม่เป็น แล้วก็ไม่มีความมั่นใจ ทำไมเขาถึงตามคิวมา คิวจำภาพวันนั้นได้เลยแบบว่า ขอเชิญครูคิวสอนต่อได้เลยครับผม <laughs> คือมีพิธีกรเขามีพิธีกรใช่ไหมแล้วเขาก็เรียนเชิญใช่ไหมเรียนเชิญ แล้วก็เปิดเพลงด้วย <laughs> เขินมากทุกคนคิวบอกเลยนะวันนั้นคิวจำความรู้สึกได้ดีแบบว่า มันตื่นเต้นนะมันแบบว่ามันกลัวไปหมดฉันจะสอนได้เหรอฉันยังสอนไม่เก่งเลยนะ ฉันก็พองูปลาได้นะ แล้วถึงขนาดที่คิวเตรียมตัวมาเกือบสัปดาห์หลายสัปดาห์เหมือนกันสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วด้วยซ้ำนะคิวก็ยังเขินอยู่ดีคิวก็ยังไม่กล้าพูดคิวก็ยังแบบว่าค่าเขินเขินอยู่ดี เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็แบบว่าก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 2 ปีเกือบเกือบ2 ปีนะครับปีกว่าๆเคยสอนตัดต่อคลิปใน YouTube แล้วเหมือนคนในองค์กรหรือคนในบริษัทเขาก็ไปเห็นคิวผ่านแบบ YouTube อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าคลิปไหนคิวไม่มั่นใจนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่เนี่ยชอบสไตล์ที่น้องคิวสอนมากๆเลย พี่อยากจะจ้างน้องคิวไปสอนที่องค์กรของพี่ได้ไหมวันที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตอน3ชั่วโมงนะน้องคิวแล้วก็แบบสอนได้ไหมเอ่ยน้องคิวรับไหมคะอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่ทำให้คิวอะถูกตาต้องใจ อันนี้คิวว่ามันน่าจะใช่เลยแหละ แล้วมันน่าจะถูกต้องด้วยแหละที่บริษัทยักษ์ใหญ่ถูกตาต้องใจกับคิวคือ สิ่งหนึ่งที่คิวมีนะ คิวจะใส่ตัวเองลงไปในทุกผลงาน คิวเป็นตัวเองแบบ100%คิวใส่จริตลงไปเลย ตอนแรกที่คิวแบบว่าเมื่อ 2 ปีก่อนสอนตัดต่อคลิปลง YouTube ถูกไหม คิวก็สอนในแบบที่คิวเป็นแบบนั้นคือคิวก็พูดเป็นแบบที่คิวเป็นน่ะคิวสอนประมาณไหนได้คิวก็สอนแบบนั้นน่ะแล้วคิวก็ตัดต่อคลิปก็พอได้บ้าง แต่ก็เป็นแบบในแบบสไตล์ของคิวเองอะเนาะมันก็พอได้อย่างเงี้ยมันทำให้บริษัทที่เขามาจ้างคิวให้เป็นวิทยากรเขาบอกกับคิวเองเลยว่าพี่เนี่ยชอบสไตล์การสอนของน้องคิวมาก พี่ชอบในสิ่งที่น้องคิวสอนมากๆ แล้วแบบทำคลิปออกมาแบบนี้พี่ชอบมาก พี่เลยคิดว่าพี่อยากจะให้น้องคิวเนี่ยไปสอนกับพนักงานของพี่ในองค์กรหน่อยได้ไหมนั่นเลยเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งแรกที่เขาบอกคิวกับแบบบอกกับคิวเองเลยนะว่าพี่ชอบ มันก็เลยเป็นสิ่งแรกว่าคิวเนี่ยตอนที่คิวทำตอนแรกๆนี่คิวก็เป็นตัวเองนี่หว่าคิวไม่ได้แบบว่าพยายามเป็นแบบเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยที่เขาตัดต่อสอนตัดต่อคลิปเหมือนกันคิวก็ไม่ได้ไปก๊อปเขามาคิวก็ไม่ได้ไปก๊อปวิธีการพูดของเขาคิวก็ไม่ได้ไปก๊อปวิธีการทำคลิปของเขาไม่ใช่คิวก็ทำแบบของคิวเองถูกไหมนี่คือสิ่งที่คิวเป็น และคิวบอกเลยว่าหลายคนมากๆนะที่แบบว่าไปทำอยากไปทำตามเพจดังๆอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด แต่หลายๆคนไปทำตามรอยเขาหมดเลยแบบว่าทุกๆอย่างเขาทำคลิปยังไงเขาพูดยังไงเขาทำนู่นนี่นั่นยังไงเขาเล่าเรื่องนี้ฉันก็อยากจะทำบ้าง เห็นเพจดังๆช่องดังๆเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันก็อยากจะสอนบ้างเผื่อฉันได้แบบเป็นไวรัลเหมือนเขาเผื่อฉันจะได้มีเงินเผื่อฉันจะได้ปังๆเหมือนเขาบ้างอย่างเงี้ยซึ่งคิวบอกเลยนะ การที่คุณแบบว่าไปลอกตามรอยเขามาหมดเลย คุณก็จะได้เป็นแค่ตัวสำรองของเขา เพราะเขาเป็นตัวท็อปในด้านนั้นของเขาอยู่แล้ว เขาเป็นตัวตึงในเรื่องของเขาอยู่แล้วถูกไหม การที่เราไปทำเหมือนเขาอ่ะ แน่นอนแหละมันไม่ใช่ตัวเราละหนึ่ง มันไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นละหนึ่ง แล้วคุณจะทำได้ไม่นานด้วย มันจะฝืนตัวเองมากๆ คุณก็จะไม่เหมือนแบบไม่แตกต่างเลยอ่ะ มันก็เหมือนกับทุกๆคนที่เขาก็อยากจะเล่าเรื่องนี้เหมือนกัน อยากจะออกมาสอนเรื่องนี้เหมือนกัน อยากจะทำเพจแบบนี้เหมือนกัน อยากจะพูดแบบนี้ อยากจะแต่งตัวแบบนี้ อยากจะสอนเรื่องนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแตกต่างเลยด้วยซ้ำ